ขอเชิญทุกท่านร่วมงานสัมมนาสุดพิเศษ Unlock the future Hire Purchase Launch Event เปิดมุมมองใหม่ของธุรกิจการเงินกับ SeniorCom ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ที่ One Bangkok แลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพ ศูนย์กลางธุรกิจและไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน พร้อมพบกับคุณสุพิชาอึงอารี ทายาทรุ่นที่ สอง ผู้สานต่อความสำเร็จของ SeniorCom และคุณณัฐมงคลนาวิน ที่ปรึกษาผู้บริหารระดับแนวหน้า มาร่วมบรรยายในหัวข้อ เอ ไอ เปลี่ยนเกมธุรกิจได้อย่างไร หากคุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มยอดขายผ่านสินเชื่อเช่าซื้อ งานนี้จะเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้วิธีการที่ดีที่สุดในการเพิ่มยอดขายและขยายธุรกิจของคุณ เอ ไอ จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตในยุคดิจิทัลได้อย่างไร พบกับคำตอบและกลยุทธ์ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง รับคำปรึกษาธุรกิจ Hire Purchase และ เอ ไอ จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง โปรโมชั่นสุดคุ้มเฉพาะในงานสัมมนานี้เท่านั้น โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาด ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ เพียงสแกน คิว อาร์ Code และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน จำกัดเพียง ห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้น แล้วพบกันในงานนะครับ
SeniorCom, we drive together, stronger now and built forever. 'Cause we know that what we do always starts and ends with you.